ข้าวดีก็เอา
มันติดอีดีดมาด้วยเนี่ย
โอ้เสียงมันบอกติดติดนะเจ้า
เอ๊ะมันไม่มีอีดีดเลย
ก็แม่
ก็สวัสดีเพื่อนพี่ด้วย
เสือกไม่ล่วงให้กู ดันติดมาอีก
เขียวอีดีด
ตอนเทมาเมื่อมันว่าไม่มีดีนะ
ที่มาเลย
ครับเทมา
อมเขียวป่ะ
อมไหม
เยอะเลยนะเขียวเยอะเลยล่ะ
ช้
10 เกียนกว่า
ำ เนี่ยใส่กล่องแรงไฟฟ้ามาใหม่2 ปีแล้วครับ
จะ10 เดือนกว่าไหม
ได้ครับ
11 12แล้วแหละ
22อ่ะ10 กว่าครับ เอบอก22
22ก็12 เดือนเนี่ย ถูกไหม
อันนี้มันหนัก12ครับได้10 กว่า 10 กว่า
อืม
หนักกว่า
ข้างในติดดีดมาได้เนาะ
เออ
ขนาดมันต้องเตียนแท้
เออ ข้าวเยอะเนาะ
เยอะเยอะ ไม่ได้ตังค์เลยเนี่ย
นะ
ได้ตังค์เลย
ได้ตังค์เลยเหรอ
ครับ
ก็ดีเหมือนกัน ถ้าไม่ได้เลยก็เปิดเดี๋ยวต้องหันนี่เอาไปให้ถ้าได้เลยก็เอาชั่วไปเลย
ไอ้ที่ข้าวเม็ดมันก็เหลืองนะเม็ดจริงกันเนาะ
อืม มันมีเขียวๆเหลืองๆอ่ะ แล้วยอมยอมมันอ่ะ
ไม่เสมอ
มันไม่เสมอมันเป็นมันเป็นรุ่นเสมอกันไป
เขียวไหม
อม
เขียวเยอะเลย
อืมอม
เอ้ยดีดเลยติดเขียวดีดเลยบูดเลย
เออ
หนาเนาะ
เออ
ไหนว่าตรงนั้นเออเหลืองๆนั่นน่ะแต่นี่พอมา
โอ้เขียวปีเลย
เหมือนของใครอ่ะไอ้เมียดเมื่อวานเขาว่ารอดสะเดาดินมาโชก
โอ้ เขียวจริง
เขียวเยอะว่ะ
เนาะ นี่ดีทั้งอะไรปูเนี่ย
อืม
น่ะ
ทิพหายแล้วมันเสือกลวกไปหมดก็ได้
อืม มึงบอกว่าไอ้เลาะนี่สวยแล้วนะ
นะ ยกบนนะเนาะ
นั่นแหละที่เดียวแทงรูนะ มันฟ้องไอ้ดีฟ้อง
อืม ไม่ไหว
ต้องดำแล้วล่ะ
จะดำได้สัก8 ไร่เพราะว่า ไอ้
อันนี้ก็ต้องดำเลยปู่เนี่ย
บนเนี่ยเหรอ
เนี่ยที่เกี่ยววันเนี้ย
เกี่ยววันนี้ที่กะดำหมดเลยไม่ได้ดำได้แค่8 ไร่เพราะว่า ไอ้นั่นมันไม่มีให้
กล้า
ไอ้เจ้านั่นอะคิวสิ
อ๋อก็
วันพอดีไอ้ก่อนมันมีแค่20 ไร่นะวันนั้นอะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันเอาแทรกให้ไง
ก็เราก็ได้นี่ เราหน่อยได้ขอหน่อยดิ ดำหมดเลย ไม่ดำก็อย่างนี้เนี่ยอีกเนี่ย
เดี๋ยวเอาสัก8 ไร่ก่อนแล้วยิบนดอนทำไมทำไปเที่ยวหน้าดำหมดเลย เที่ยวหน้าดำหมดมันต้องจองคิวเขาไว้เลยอ่ะ
ดูดิ โอ้โห
อมเยอะเลย
เขียวก็ชาวบ้านเขาเลย
มันเขียวดีชาวจริงมันเหลืองเนี่ย
เอเอาตังค์เลย <laughs> เอเอาตังค์เลย
ขึ้นตังตรงนี้ไง
นี่ครับรับตังค์นี้อันนี้ไปให้เขาเซ็น
อ๋อ ให้ประคาเซ็นไง
ครับ มันก็มาเยอะเหมือนกันนะรถเนี่ย ถ้าคุณเราเขียวไป
เขียวปี
ดีนะครับ ผมเอาที่โดนแดดอะใส่รูไปหน่อยนึง
ที่โดนแดดอะไร
เนี่ยแห้งๆใส่ไปหน่อยนึง ไม่น่าเชื่อที่เขียวได้ ก็ คลิปนี้ครับบ๊ายบายครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับราคาก็ 9,200 ครับ 10 เกนกว่า บ๊ายบายครับ แหบตาข้าวจะดีครับ ใหญ่เวอร์ มันไม่กล้าเสยเลยแหละ แต่ติดเขียวให้เขาอีก ไม่กล้าเสย เสยมันจะไปหมดเลยอะ เวเสยอะ